ทุกคนจำเพื่อนที่เราเอาของหมูเด้งไปให้เขาได้ไหม เขาจะฝากขนมมาให้เราเว้ย เดี๋ยวเราลงไปเอากัน สรุปว่าเพื่อนสองคนส่งของมาให้นะคะ ขนมจากไต้หวัน เดี๋ยวไปแกะกันว่ามีอะไรบ้าง มาแกะขนมกันว่ามีอะไรบ้าง อ้วนดูไหม อ้วนกินไหม
กิน
โอ้โหเต็มเลยอะ อันนี้เป็น อ่านไม่ออก <laughs> หนึ่งถุง น่ากินอ่ะโคตรน่ากินเลยอ่ะ เป็นอะไรสตรอเบอรี่สักอย่างหนึ่ง อันนี้เป็น อ่านไม่ออกเหมือนกัน เออ แต่น้องบอกว่าพายมั้งอ้วนแต่น้องน่าจะบอกว่าเป็นพายแต่ว่าเราก็อ่านไม่ออกเนาะ หลายอย่างแล้ว อันนี้ น่าจะเป็นพายอันนี้เป็นพายสับปะรด โอ้ยมีเขียน thank you มาด้วย น่ารักจังเลยเขียน thank you มาด้วย แล้วก็อะไรวะอันนี้ เขียนว่า just for you นะ อันนี้เขียนว่า just for you แกะกัน อ๋อ พายสับปะรดแหละ แต่เมื่อกี้มันหล่นออกมาจากถุงแน่เลย นี่ เป็นพายสับปะรดแพ็กเกจน่ารักมากเลยอะแพ็กเกจโคตรน่ารักเลย แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ อ่านไม่ออก เฮ้ย red guava อะไรเหรอวะเฮ้ยฝรั่งเว้ย ฝรั่งอะไรสักอย่าง น่ากินอ่ะ น่ากินทุกอย่างเลย ขอบคุณนะครับ thank you thank you เธอตัวนี้ฉีดได้ทั้งผมและผิวนะ หอมมาก กลิ่นเนี้ยหอมมากแนะนำ ลองฉีดกัน ฉีดห่างจากผมประมาณ 15-30 เซน ฉีดตัวได้เลย เธอหอม หอมเหมือนน้ำหอมที่ฉันกำลังใช้อยู่ตอนนี้เลย หอมเหมือนน้ำหอมที่ใช้อยู่ตอนนี้เลย หอมมาก ไปลองกัน สายหมูกระทะ สายออกไปข้างนอกแล้วไม่ชอบให้ผมเหม็นตัวเหม็นอะไรอย่างเงี้ย พกไปได้เลย ขวดน่ารักด้วย วันนี้ถ่ายตั้งหลายอันยังคิดไม่ออกเลยว่าจะถ่ายอะไร เสาร์อาทิตย์เขาจะมีฟู้ดทรัคมาที่คอนโดนะคะ ทุกวันเนอะทุกวันเสาร์อาทิตย์เนอะ ว่าซื้ออะไรมาบ้าง อันเนี้ยมาอธิบายหน่อยเร็ว พูดเหมือนเมื่อกี้
อืม
อะไรอะไรสึก
ข้าวทริยากิไก่
ว้าวอันนี้
คุชิคัตสึ ของโอซาก้าแต่ไม่มีผักกาดมาให้
อันนี้
เหมือนกันเหมือนกันเสียบไม้หลายอย่าง
อ้าวแล้วอันนั้นล่ะ
คาสึด้ง แกงกะหรี่
แกงกะหรี่
ไก่ทอด
ไก่ทอด ส่วนอันนี้ เซตส้มตำนะคะ แล้วคือกินด้วยกันค่ะ <laughs> แกะยากมาก
ลืมข้าวเหนียว
เออไม่เป็นไร ส้มตำปลาร้าไม่ใส่ปูนะคะ ชิมอันนี้ไปแล้ว
อืม
อร่อย ลูตี้บอกว่าที่เราเคยไปกินที่โอซาก้าไง
อืมใช่
อร่อย อันนี้กากหมู กินกับส้มตำ ส้มตำดีอ่ะ
อืม
หน้าตาดูไม่ดีเลยอร่อยว่ะ หน้าตาธรรมดามาก มันคือไก่หมดเลยเหรอ
มีหมูมีไก่อะมีไส้กรอกแดง
หึไส้กรอกแดง
อืม
เฮ้ยมีไส้กรอกแดงด้วยเอาชอบกิน ชอบกินมาก มากที่สุดใช่ป่ะอ้วน
อืม
เขาเรียกอะไรนะที่อีกที
อืม
เขาเรียกอะไรนะอีกที
คุชิคัตสึ คุชิคัตสึ
คูชิ
เออ
คัตสึ
อืม
คูชิคัตสึไส้กรอกแดงว่ะทุกคน
แหนมยังมีเลย แต่ไม่ได้ของมึงนะแปลกแหวกไป
เออมีแหนมด้วยใช่ เห็นอยู่ เห็นในเมนูอยู่ว่ามีแหนมด้วย โอ้ยอร่อยนะเอาดีๆ
อืม
แกเขาเอาไส้กรอกแดงมาทำเป็นอาหารญี่ปุ่นว่ะอร่อยเฉย แล้วฉันก็กินอาหารญี่ปุ่นกับ ส้มตำปูปลาร้า เรากินอีกนะ
อืมเอาเลยเอาเลย เราซื้อพายมาด้วย ไปกินเลย
อะไรคือพาย
เอาเบเกอรี่ไง
วันนี้ก็ขอจบการ vlog ไปด้วยการกินส้มตำกับอาหารญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนลองกินดู มันอร่อยมาก ฝากทุกคนติดตามเรื่องราวในชีวิตของเรา แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ